สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวสร้อยสุรีนะคะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ ลากออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ ป้องกันนิ้วชี้จับสีเส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะพาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะ พาดข้ามสามเส้น เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีแดงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ลอดสามเส้นไปให้สุดเลย นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะ จับริบบิ้นค่ะโค้งมาโค้งมาแบบนี้นะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้นะ ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ทำเส้นสีแดงนะจับเส้นสีแดงขึ้นด้านบนค่ะจับพับลงมาแบบนี้นะปิดเป็นกรวยแบบนี้ นะคะแล้วเราก็สอดเข้าไปในเส้นสีขาวเลยนะคะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ โค้งแบบนี้นะคะดึงโค้งมาแบบนี้นะนะคะ นะแล้วก็ล็อกเข้าไปในกลีบเส้นสีขาวแบบนี้ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นมา จับทั้งสองเส้นนะคะพับเป็นมุมแบบนี้ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดลงรูนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะเอาเส้นสีแดงนะคะปิดเป็นกรวยแบบนี้นะนะคะ สอดลงไปค่ะ พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วแบบนี้นะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวสร้อยสุรีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ